ก็เรื่อยๆเขาธรรมดาก็แล้วแต่ เครียดครับ น้อยใจ
เห็นเหตุการณ์ไหมตอนที่เกิดเหตุ
คือเห็นตั้งแต่เริ่มแรกเลย
อ๋อ
เห็นตั้งแต่เขาเขาโค้งมาทางฝั่งนู้นแล้วแล้วแล้วรถมันสะบัดสะบัดสะบัดเลยแล้วก็เวียงมาปุ๊บก็แฉลบทางนี้แล้วก็มานู่นเลย
อืม
อืม คือเห็นตั้งแต่ตรงเริ่มแรกเลย
อ๋อแล้วตอนนั้นมีความรู้สึกไงบ้างตกใจไหม
ใจสั่นโอ้ใจสั่นกลัวกลัวมาก
แล้วแล้วนึกยังไงในใจตอนนั้น
คือเหมือน คือตั้งตั้งสติอะเราทำอะไรไม่ถูกอะแล้วเราก็เดินไปดูเขาอะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะอย่างดีคือลูกค้าเนี่ยเขานั่งอยู่ข้างในเนาะ
อืม
ไม่ไม่ได้อยู่ในรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยังไม่มีรถอะไรมาจอดถือว่าโชคดี
ค่ะ ค่ะ
ในระดับหนึ่งเลยแหละ
เห็นแล้วเห็นไหมตอนตอนที่ชนอีกสองคันอ่ะเห็นไหม
เห็น
เห็นหมดเลย
เห็นหมดเลย
คือเขาเข้ามา
พอเราเห็นแล้วก็พอมันเริ่มแรกแล้วก็มองคือหันมองตามรถมาเลยอ่ะก็ชนตึมตึมตึมไปเลย
อ๋อ
อืม
เลย
รถรถของพี่จอดอยู่ตรงไหนอะคะ
ตรงนี้อะไรยังไม่ได้ขยับเลย
อ๋อจอดตรงนี้แล้วคันที่มาชนเข้ามายังไงอะคะ
โอ้มานี่
แอบโค้งมาเมาเหรอ
แหกโค้ง
อ๋อแล้ว
ผมไม่ยิงสิงเบรกมันหันไปพอดีมัน
ไม่เบรกไม่มีกับนางอยู่
จะยิงตรงเขาโน่นแล้วมัน
ก็ได้ยินที่นางกินก๋วยเตี๋ยวอยู่
หักโค้งมานี่
อ๋อไหน ตรงไหนหลุด
เฮ้ยขาดเลยไม่น่าเหลือเชื่อสวัสดีครับ
อ๋อ อ๋อเนี่ยเหรอ
รถใครอ่ะ
นี่ไง
รถก็รถไอ้ หัวหน้าสิ แล้ว เป็นอะไรเยอะไหม
ไปดูดิพี่ใหญ่เละเลยอ่ะ
หูหู มีหู หูหาย
อ๋อแล้วโอ้ยขาดมันไปทั้งลูกได้โอ้นี่ไง
เขาแต้มหมาเนี่ย
เหลือเชื่อเลยอ่ะ ถ้าถ้าไม่มีรถเหียเข้า
เอาเอาเอาคำให้การผู้เสียหายได้ไหมครับ
ไปไปไปเอาไปนะตรงนี้นะนะ
อันนี้อันนี้มัน